รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือคลิกไอเดียครับวันนี้พามาสัมผัสกับผู้ที่ประกอบอาชีพหลากหลายมากนะฮะเพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถเยอะมากคุณพ่อประจวบเนี่ยมีอาชีพนะฮะทั้งการเป็นเกษตรกรนะครับเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างด้วยแล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์อยู่กับบ้านด้วยนี่คือบ้านแกนะครับแล้วนี่ก็ผลงานนะครับที่เรียกว่ามีการส่งไปถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะ ชื่อเสียงโด่งดังไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวไปเจอกับคุณพ่อประจวบข้างในครับ สวัสดีครับคุณพ่อประจวบ
สวัสดีครับครับ ครับ
ครับผม
พ่อประจวบหนองน้ำครับ
ครับผมเป็นเหตุผลที่มาที่นี่เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยมีความสามารถรอบด้านมากๆมีอาชีพอะไรบ้างครับลองไล่มาแต่ละอาชีพ
ครับ เริ่มจากทำนาครับ
ทำนาเป็นเกษตรกร
ทำ ครับทำสวน ด้วย
ทำสวน
แล้วก็รับเหมาก่อสร้างด้วยครับ
รับเหมาก่อสร้างอีก
ครับ
แล้วมีอะไรอีกอย่างหนึ่ง ทำเฟอร์นิเจอร์
ทำเฟอร์นิเจอร์
อ๋อในตัวคนเดียว
ส่ง ครับ
ครับผมประสบการณ์เหล่านี้มาจากไหนครับคุณพ่อทำไมถึง
ก็ ความทำพยายามเองครับความจำ
เหรอฮะ
เองครับ แค่จบแค่ป.6 เองครับ
ครับ
ครับ
แล้วสู้ชีวิตมายังไงถึงได้
เขาก็ทำนาทำมาก่อนแล้วทำงานก่อสร้าง
ครับ
อะไร
ก็คือไปเป็นลูกน้องเขาก่อน
ใช่ครับ ไป เป็นลูกน้องก่อนค่อย
ครับ
ขยายออกมาครับ
ครับตอนนี้เป็นผู้รับเหมาเองแล้วครับผมอ่ะเริ่มจากเกษตรกรก่อนนะคุณพ่อปลูกอะไรบ้าง
ครับ มี แต่ก่อนก็ทำทุกอย่างนะครับ
ครับ
ผักหอมผักคะน้า โหระพา
ผักในครัวเรือนที่เรา
อะไรครับ
ทานกันเนี่ยนะ
ที่ส่งขายตามท้องตลาดแล้วครับ
ครับผม
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่
ก็ยังทำอยู่ครับ
นาล่ะ
นาก็ทำครับ
ปลูกข้าวอะไรครับ
ปลูกข้าวกข.6ครับ
กข.6
ครับ
ทำกับใครบ้างใครที่เป็นคนช่วยดูแลกิจการเยอะขนาดนี้
กับ ก็ บาง ครั้งก็ ให้ ถ้าเราทำไม่ไหวก็
ครับ
จ้างช่วย
จ้างอ๋อมีจ้างบ้าง
ครับ ครับจ้างบ้าง
ครับผม แต่ว่าหลักๆก็คือดูในครอบครัวเนี่ยแหละ
ครับ
มีภรรยาใช่ไหมครับที่ช่วย
มีครับ มีครับ
ลูก
ลูกๆก็สองคนเรียนแล้วก็ทำงานครับ
ๆเรียนแล้วก็ทำงานแต่ว่าไม่ได้มาช่วยตรงนี้นะ
ครับบางครั้งหยุดค่อยทำครับ
อืมแต่หลักๆก็คือสองสามีภรรยาเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับ
ทำสวนก็สองมีภรรยาเนี่ยนะครับ
อันนี้ก็คืออาชีพดั้งเดิมแต่พอมา
ครับ
เรียกว่าจบป .6 แล้วก็ไปหาประสบการณ์ในเรื่องของการก่อสร้างใช่ไหมพ่อครับผม
ครับ
ตอนเป็นลูกน้องเขาทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็ทำทุกอย่างนะครับ
ทำทุกอย่างที่เขาสั่ง
รับใช่ครับ
อืม พ่อทำได้ตั้งแต่
เริ่ม
ฐานรากเลย
ใช่ครับ
ครับ
แต่ก่อน
ครับ
ก็ เริ่มแต่ อะไรผสมปูน
ผสมปูน หลักๆพื้นฐานเลยนะ
หิ้วปูนอะไร ช่วยครับ
อ่า
ส่ง ที่ทีมช่างเขา
ครับ
ครับ
หลังๆเริ่มขึ้นมา ก่อเองได้
ก็ ครับก็พยายาม ความ จำเองครับ
อ่า ครับผม
ครับ ก็ฝึกมาเรื่อยๆเลย
อืม
ขยายออกมาครับ
มีเพื่อนร่วมงานนี่แหละเป็นครูใช่ไหมครับคอยถามคอยเอาใจใส่ใช่ไหมครับ
ครับ แต่ก่อนนะครับแต่เลย
อ๋อ
มา เลย มีทีมงานเข้ามาสมัคร
ครับ
ด้วยครับ
ครับ แล้วนานแค่ไหนกว่าจะมีกิจการเป็นของตัวเองเป็นผู้รับเหมาเองพอ
ไป ประมาณเป็น10 กว่าปีครับ
10 กว่าปี
ครับ
อ่า
10 กว่าปี
ตอนที่แบบว่าพลิกผันมาเป็นผู้รับเหมาเองมันต่างจากเป็นลูกน้องเขาเมื่อก่อนยังไงพ่อ
ก็ต่างอยู่ครับเพราะว่า
ครับ รับผิดชอบเยอะขึ้นไหม
ครับ
ครับ
ต้องทำงานเยอะขึ้น
อ่า
ไหนจะ ไปนาไปตอนเช้าก็ต้อง
อ่า
รีบเหมือนกันครับ
อ๋อแบ่งเวลา
แบ่งเวลาครับ
คือตอนเช้าก็ไปจัดการสวนไร่นาให้เรียบร้อย
ครับ
ครับผมแล้วกี่โมงไปดูแลเรื่องก่อสร้างอ่ะ8 โมงเช้า
2:30 ครับ
อืม
2:30ค่อยไป
ครับ
ทีมงานก็ไปก่อนครับ
อ่า ตอนนี้ทีมงานมีอยู่กี่คนที่อยู่ในความดูแลของคุณพ่อ
7 คน8 คนนี่แหละครับ
7-8 คน
ครับ
ครับไซต์งานของเราอยู่แถวไหนบ้าง
อยู่แถว
ในขอนแก่น
ถ้ามีงานที่ไหนก็ไปหมดครับ
ครับต่างจังหวัดไปไหม
ไปครับ
โอ้ไปมาถึงไหนครับพ่อ
ไปถึงเพชรบูรณ์ก็ไปครับ
โอ้โห
เพชรบูรณ์ก็ไป
เขาเห็นฝีมือจากที่ไหนพ่อมีแบบ
ก็มีแถวบ้านครับ
โซเชียลไหม อ๋อเขามาเห็น
แถวบ้านใช่ครับ
ครับ
เพชรบูรณ์สารคาม
ครับ
ก็ไปครับถ้า
อันนี้ก็คือเป็นอาชีพหลักที่เลี้ยงดูครอบครัวอยู่ตอนนี้
ครับ ตอนนี้แล้วครับอาชีพหลัก
ครับผม
งานก่อสร้างนี่แหละครับรับ
อ่า
ก็แถวโคกศรีเราก็เยอะครับ
อืม
ทำ ตลอด
อ่าคืออยากจะทำบ้านพูดถึงช่างจวบช่างจวบเนี่ยคือใช่เลยคุณพ่อฝีมือพ่อทั้งนั้น
ครับ
บ้านช่างอะนะก็ต้องมีนะครับ ผลงานนะฮะ <laughs> นี่ตั้งอยู่หน้าบ้านเลยผมก็อยากจะถามอยู่เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับพ่ออันนี้คืออะไรฮะ
ครับ เฟอร์นิ โต๊ะชาบูเฟอร์นิเจอร์ครับ
โต๊ะชาบู โอ้นี่ชอบกินมากเลยนะ ไม่ใช่ชอบกินโต๊ะชาบูนะชอบกินชาบูแต่ว่าอันนี้คือเดี๋ยวรอไปประกอบใช่ไหมพ่อ
ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นส่วนไหนของโต๊ะบ้าง
อันนี้เป็นกระจก
นี่กระจก
ตั้ง ข้างบนเก้าอี้อันนี้เป็นเก้าอี้ครับ
อ๋อ อันนี้เก้าอี้
โต๊ะไปส่งแล้วครับ
อ๋อนี่เป็นส่วนของเก้าอี้ที่นั่งอะนะ
อันนี้เก้าอี้ที่นั่ง
ครับ
ครับอันนี้เป็นช่องกระจก
ครับเราใส่กระจกเข้าไปตรงนี้
ครับจะตั้งข้างบนอีก ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ส่งที่ไหนครับ
ตอนต้นเดือนส่งกรุงเทพครับ
กรุงเทพเลย
ครับ
พ่อขับไปเอง
มีเขามารับเอาครับแต่ไปติดตั้งให้
อ๋อขอมารับเอา ไปติดตั้งให้ด้วย
ครับ
โอ้โหนี่โกอินเตอร์ฮะ
ไปติดตั้งครับ
ไป
วิภาวดีรังสิต
โอ้โห
<laughs> ครับ
โอ้ นี่เห็นไหมล่ะกรุงเทพ
เพราะว่า
ยังต้องมาสั่งคุณพ่อประจวบทำให้เลยนะ นี่ นอกจากโต๊ะชาบูแล้วคุณพ่อทำอะไรมาบ้าง
ก็ ทำเนี่ยก่อสร้างเอารับหมดเลยครับนี่แหละ
หมายถึงเฟอร์นิเจอร์อ่ะคุณพ่อทำอะไรบ้างโต๊ะเตียง
เฟอร์นิเจอร์ ก็ทำหมดครับ
เหรอ
ทำได้หมด
งานไม้
งานไม้ทำหมด
งานเหล็กนี่
บ้าน ไม้บ้านปูนทำหมดครับ
ครับครับ
ครับ รับ เป็น ประมาณ15 ปีแล้วครับ
15 ปีมาแล้ว
แต่ก่อนออกมา
ครับ
จากเป็นลูกน้อง
เป็นลูกน้อง
ครับ
ตอนนี้ขยับขยายมาเป็นเถ้าแก่แล้วนะ
ครับ
มีความสุขกับอาชีพนี้ไหมครับ
ก็มีความสุขครับเพราะว่าทำไปเรื่อยๆ
ครับ ความสุขของคนเป็นผู้รับเหมาเนี่ยคืออะไรคุณพ่อ
ก็คือเราได้ทำให้ เจ้าของบ้านได้อยู่ดีกินดี
ครับ โอ้
เราไม่เอาเปรียบ ครับ
คุณพ่อมีหลักการทำงานยังไงไม่เอาเปรียบยังไงบ้าง
คือ ลูกน้องก็ไม่เอาเปรียบครับ
ครับผม
คือ ได้ก็ ขยายเท่าๆกันเลยค่าแรงไม่แบ่ง ได้เล็กน้อยก็แบ่งปันกันไปเลยครับ
แล้วเวลาเห็นความสุขของคนที่เป็นเจ้าของบ้านได้อยู่บ้านแล้ว ได้ อยู่อย่างมีความสุขคุณพ่อเป็นยังไง
ก็ภูมิใจครับไปดูใช่ครับ
ภูมิใจ ครับ
เราก็ ทำอีกหลังก็ติดต่ออีกไปอย่างนี้ครับ
งานต่องานต่องานไปเรื่อย
ก็มีเขาก็แนะนำกันไปให้เรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ
ๆครับ บอกปากต่อปากกัน
ครับ
เวลาพ่อขับรถไปในหมู่บ้านแล้วไปเจอผลงานตัวเองอู้บ้านหลังนี้นี่ ผ่านมาทีไรก็ดูสวยเหลือเกิน
ครับก็ภูมิใจครับ
มีบ้างไหม
แล้ว หลังที่จะพาไปดูเนี่ยก็
บ้านใครคุณพ่อ
ที่เป็นนาพอดีครับ
ทางไปนา
ครับ
<laughs> ครับผม
<laughs> ทำ
ใช้เวลานานไหมพ่อหลังนั้น
ทำเรื่อยๆครับ ประมาณถ้าทำประมาณ2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่งแล้วแต่หลังใหญ่หลังเล็กเนาะ
ครับ แล้วยัง
1 ชั้นหรือ2ชั้นก็ว่ากันไป
ครับ
ครับ
นี่ก็งานก็ ติดต่อมาเรื่อยๆเลยครับครับ
ครับ แล้วด้านหลังนี่ ลูกชายทั้งสองคนเหรอพ่อ
ครับ
คนไหนคนโตคนเล็ก
บวช นี่คนโตครับ
คนโตทางโน้น
ทำงาน อยู่
ฮะ
เขตสารคามครับ
ทุกหยาดเหงื่อเพื่อลูก
ครับ ทำ
<laughs>
<laughs> ลูกก็บางครั้งก็ค่อยทำช่วย
ครับผม
ครับวันหยุด
โอเค ฮะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตทานข้าวกับพ่อวันนี้พ่อทำอะไรเลี้ยง
ทำลาบปลาบึกใหญ่ครับ
ลาบปลาบึกปลาบึกมาจากไหนเนี่ย
มาจากแม่น้ำพองครับ
น้ำพองโอ้โหนี่วิถีชีวิต
แม่น้ำพอง
ริมน้ำพอง
ประมาณ 8 กิโลครับ
ครับผม
ตัวหนึ่ง ครับ
ตัวใหญ่มาก
ครับ
ครับผมจะทำอะไรให้กินครับวันนี้
จะทำ ลาบกับต้มครับ
<laughs> นี่
มีพ่อครัว โดยเฉพาะครับ
ใช่ไหมมากันเต็มเลยวันนี้
ครับ ครับมากันเต็มพร้อมทีมงานครับ
ครับผม อ่ะเราเข้าครัวกันดีกว่าครับไปเลยคุณพ่อ
ครับ
โอ้โหคุณพ่อครับ นี่คืออีกหนึ่งผลงานที่เป็นระดับ masterpiece ของคุณพ่อเลย
ครับ
ภูมิใจไหมครับกับหลังนี้
ภูมิใจครับพร้อมทีมงานนั่นแหละครับ
อยู่ในบ้านโคกศรีเหมือนกัน
ใช่ครับ
พื้นที่ใช้สอยตรงนี้เท่าไหร่ครับ
ร้อย เฉพาะตัว
ตัวบ้าน
บ้านก็170 กว่าครับ
นี่ใหญ่มากนะ
ใหญ่ครับ
ชั้นเดียวนะครับแต่ว่ามีพื้นที่ใช้สอยที่
อันเดียว ใช่ครับ
เยอะมากจริงๆ
ครับ
ครับผม ใช้เวลาสร้างมาแล้วกี่เดือนฮะเนี่ย
เลย ประมาณ2 เดือน
2 เดือน
ปลายๆนั่นแหละครับ
ครับผม
ครับ
เข้าไปเห็นตรงนั้นตรงนี้นี่ นะฮะต้องบอกว่ารายละเอียดงานฝีมือ
ครับ
นะครับต้องกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ของพ่อล้วนๆ
ใช่ครับความ ที่เราเคยประสบการณ์มา
มันยากตรงไหนพ่อสำหรับหลังนี้ ตรงไหนที่ยาก
ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ่า
เพียงแต่ ถ้ามี พื้นฐานมาแล้วก็
อ่า
ทำได้ครับ
ครับ
อันนี้ก็ออกแบบให้
พ่อออกแบบให้ด้วย แชร์ความคิดให้ด้วยอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ เพิ่มเติมไปด้วย
เขาเรียกแนวอะไรพ่ออย่างเงี้ย
ทรงมินิมอลหรืออะไรนี่แหละครับ
มินิมอล
ถ้าทรงนอร์ดิกก็ต่างหากอีกถ้าทรงมินิมอลนี่แหละ
นอร์ดิก ครับอันนี้มินิมอลเนาะเป็นแบบ
ครับ
สมัยใหม่หน่อย
ใช่ครับ
อ่า
ต่อไปก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ
ครับผม แสดงว่าทุกแบบทุกแนวเนี่ยคุยกับพ่อได้เลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมินิมอลโมเดิร์นนอร์ดิก
ได้
ต่างๆ
ครับได้ครับ
ทำได้หมด
ได้หมดครับ
ทรงไทยได้ไหมพ่อ
ได้ครับ
อ่า
ไม้ก็แต่ก่อนก็ทำไม้แต่ก่อน
ไม้ แบบมีใต้ถุนแบบ
ใช่ครับ
บ้านโบราณก็ได้
ทรงไทยได้แต่ก่อนทำไม้นั่นแหละ
โอ้โห อ่า
ตอนนี้ ไม้มัน
ครับ
แพง
อ่า
แล้วก็
ถ้าหลังเนี้ยประมาณราคาสมมุติว่า มีคนสนใจอยากจะได้แบบนี้ประมาณเนี้ยพื้นที่เท่าไหร่
ถ้า ก็
170กว่าใช่ไหมฮะ
เกือบจะ1.7 ล้าน 1.8 ล้านนี่แหละครับ
ประมาณ1.7 ล้าน 1.8 แต่ไม่รวม built-in นะ
ครับ เฉพาะ ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ไม่รวมที่ตกแต่งภายใน
มันเยอะตารางเมตร
ครับ
ครับ
อืม
แล้วแต่ใครจะ เอาตารางเมตรน้อยก็ถูก
ครับ อ่า
<laughs> อยู่กับตารางเมตรครับ
<laughs> อยู่กับพื้นที่
<laughs> อยู่กับพื้นที่ครับ
อ่านะครับแต่ว่าค่าแรงนี่คุยกันได้ใช่ไหมพ่อ
ครับได้ครับ
อ่า
ไปไหน เจ้าของบ้านนี่ <laughs> พูดกันง่ายครับ
ครับ
ไม่เป็นไร
เสียงชื่นชมประทับใจ
โอเคตลอด ครับ
นะฮะการันตีมาเรียบร้อย อยากได้ช่างประจวบนะครับไปทำบ้านให้ติดต่อที่ไหนครับพ่อเบอร์
ครับ บ้านโคกศรีครับ หมู่13
ครับ
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์
0943838201ครับ
ครับผมพ่อประจวบรับโทรศัพท์เองเลย
ครับ
นะไม่ว่าใกล้ไกลนะ
ได้ครับไปหมด
ไปหมดเลย ถ้าว่าง
ถ้ามีเวลาครับ <laughs> เราก็ทำได้ครับ
<laughs> ครับผมเอาละขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณพ่อครับเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งครับยังอยู่ในบ้านโคกศรีนี่แหละแต่ว่าเป็นเรื่องของอบต.ฮะที่เขามาดูแลจัดการความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเรื่องของน้ำที่เอ่อท่วมมาในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ส่งผลให้การสัญจรไปมาของผู้คนที่เนี่ยยากลำบากนิดนึงตอนนี้มีวิธีแก้ไขปัญหาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับ ครับครับครับ
เมื่อสักครู่นะครับก็ได้เห็นภาพการทำงานของท่านนายกอบตโคกศรีนะครับพร้อมคณะได้มาตรวจติดตามการทำงานนะครับนี่คืออีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านโคกศรีจริงๆสวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าปัญหาก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ปัญหาถนนเส้นนี้ใช่ไหมฮะเดิมนะครับเป็นถนนที่ชาวบ้านได้สัญจรไปมา
ครับ
ทั้ง สี่หมู่บ้านโคกศรีมี4หมู่บ้านนะครับ
ครับผม
ทีนี้ตอนเช้าเนี่ยจะมีเส้นนี้นะครับเส้นหลักๆเลยจะมี พระออกบิณฑบาตแล้วก็ชาวบ้านสัญจรไปทำการเกษตรแล้วก็
ฮะ ครับผม
ไป เส้นผ่านระหว่างหมู่บ้านเนาะแล้วทีนี้เวลาหน้าฝนนะครับจะมีน้ำท่วมขังเนี่ยเยอะไม่สามารถที่จะระบายออกไปได้ทีนี้
ครับ อืม
สบต.ในเขตรับผิดชอบของท่านในหมู่2เนี่ย
ครับ
ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับก็ได้เขียนโครงการให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรีนะครับแล้วก็ยื่นกับสภาเพื่อผ่านมายังคณะผู้บริหารเพื่อจะให้แก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้ท่วงที
ฮะ ครับผม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราถึงเห็นความสำคัญแล้วก็อนุมัติโครงการ
อืม
วางร่องระบายน้ำนะครับให้ยาวเนี่ยประมาณ200
ฮะ
กว่าเมตรนะครับ
200 กว่าเมตร
ครับผม
ครับผมตรงพื้นที่ของหมู่2
หมู่ที่2ครับผม
ครับผมของบ้านโคกศรีนะครับ
ครับผม
ก็ได้มีการวางท่อดำเนินการมาแล้วประมาณสัก นานหรือยังฮะ
ได้อาทิตย์นี้อาทิตย์แรกครับ
ครับ
ก็ให้ผู้รับเหมาในเร่งมือหน่อยเพราะว่าชาวบ้านก็ลำบากเนาะเวลาน้ำฝนตกแต่ละทีเนี่ยน้ำมันก็ท่วมขังมันก็เอ่งนองขึ้นไปบางทีก็เข้าไปในบ้าน
ฮะ อืม อืม ในบ้าน
แล้วก็ในซอยเต็มเลยฮะ
ครับ โอ้โห
<laughs> ทีนี้เราก็เลยมาพูดคุยกัน
ครับ
นะครับ ว่าเราจะแก้ปัญหายังไงให้กับชาวบ้านนะครับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
อืม ครับ
เราก็เลยอนุมัติโครงการร่องระบายน้ำ
อืม
ให้แก้ปัญหาให้กับชุมชนได้ครับผม
ครับก็หวังว่าจะเร็วที่สุดเนาะเพื่อ
เร็วที่สุดไม่เฉพาะ หมู่ที่2นะครับ
ครับ
14 หมู่บ้านนะครับตอนนี้กำลังเร่งโครงการออกนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชุมชนแต่ละชุมชนครับผม
ครับ แสดงว่าในชุมชนอื่นๆหมู่อื่นก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันเหรอ
มีฮะมี
อ๋อ
ล้วนแล้วแต่ปัญหานี่แต่ละหมู่บ้านนี่มันก็มีบางทีก็ถนนสัญจรไม่สะดวกเราก็อนุมัติโครงการถนนคสลให้แต่บางหมู่บ้าน
ครับ ครับ อืม
อย่างเช่นหมู่2 น่ะ
ครับครับ
น้ำท่วมขังใช่ไหมฮะเราก็อนุมัติโครงการร่องระบายน้ำให้
ครับ ครับ แต่ละที่เนี่ยปัญหาไม่เหมือนกัน
นะครับ ปัญหาไม่เหมือนกัน
สภาพปัญหาไม่เหมือนกัน
บางหมู่บ้านปัญหาไฟแสงสว่างไม่ทั่วถึงเราก็อนุมัติโครงการไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ให้แต่ละหมู่บ้าน
ครับผม อืม อ๋อโซลาร์เซลล์
ครับผม
อ่า
อันนี้เราเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน
ครับ
นะครับเพราะว่าต้องแก้ปัญหาให้ทันท่วงทีนะครับผม
ครับผมถ้าประชาชน มี เรียกว่าข้อร้องเรียนนะครับหรือว่าร้องทุกข์นะฮะ
ครับ ครับ
อยากจะติดต่อกับทางอบตทำได้ยังไงบ้างครับ
มันมีเว็บไซต์ของอบต.แล้วก็อีกทางก็คือให้ยื่นกับสบต.แต่ละหมู่บ้านนะครับ
ครับผม ครับครับ
เข้ามาโดยจะนำปัญหานี้มาพูดคุยกัน
ครับ
นะครับ
ก็คือท่านที่อยู่ด้านข้างนี้
ด้านหลังอันนี้ก็คือท่านประธานสภาท่านรองนายกท่านเลขา
นะฮะ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สบต.หมู่ที่ 2หมู่ที่ 13นะครับก็ได้มาร่วม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดูโครงการ
ครับ
ทุกวันนะครับ
ก็ถือว่าอยู่ใกล้ชิดกับท่านอยู่แล้ว
ในเขตรับผิดชอบ ใช่ฮะใช่ฮะ
ครับผม ก็สามารถที่จะนะฮะนำเอาปัญหาเนี่ยมาปรึกษาแลกเปลี่ยนกันได้
ครับผม
นะครับท่านนายกก็ยินดีรับฟังทุกปัญหาแน่นอน
ครับครับ เบอร์ตรงผมก็มีนะฮะ
ครับ
ท่านสามารถโทรเข้าได้เลยถ้าปัญหาเดือดร้อน
ครับ
เข้ามาก็คือ
สำหรับพื้นที่อบต.โคกศรีนะฮะ
ใช่ฮะ14 หมู่บ้านในการดูแลครับผม
ครับผม ครับหมายเลขอะไรฮะ
080 982 6364 ครับ
ครับผม
เบอร์ตรงของท่านนายกเลยครับ
ครับ ก็หวังว่านะครับสิ่งที่ทางอบตเนี่ยได้แก้ปัญหาให้นะครับก็คงจะนำไปสู่ประโยชน์โดยภาพรวมโดยส่วนรวมของพี่น้องประชาชนนะครับ
<laughs> ครับ ครับผม ครับ
ให้เรียกว่าใช้งานสัญจรไปมาได้ดีขึ้นนะฮะน้ำก็จะได้เลิกเจิ่งนองตรงนี้
ใช่ฮะใช่
นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ต้องไปทำการเกษตรเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ขอบคุณท่านนายกที่อนุมัติโครงการนี้นะครับ
ครับครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับครับยินดีครับผม
ครับผมเอาละครับหมดเวลาของรายการคลิกไอเดียวันนี้แล้วนะครับ ผมแล้วก็ทางท่านนายกอบตนะครับพร้อมทั้งทีมงานทุกท่านนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
ครับ